สวัสดีครับ ที ซี Channel นะครับ มีนักข่าวจากช่องดังมานะครับ
นี่นะคะจากช่องดำนะคะ
มาเยี่ยมเยียนเรานะ
มาเยี่ยมเยือนนะคะ มาถ่ายปูนะคะเนาะก็น่าจะมาเที่ยวนะคะ
มา
นี่นะคะ
ไม่ได้มาถ่าย
คงคงจะมาเที่ยวนะคะคงจะมาเที่ยวนะคะ
องค์ปู่นานแล้วอาจจะมา คล้ายๆกับว่า
เขาได้มาทำข่าวตายินแล้วก็เลยมาเที่ยวเนาะ
มา มา insert มา insert ภาพนะครับ
เอาถ่ายเราด้วยถ่ายเราด้วย
มา insert ภาพ
ถ่ายกันถ่ายเราด้วยนะ
ว่า
เอาเขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะเรา
องค์พญานาคเป็นยังไงบ้างเนาะอาจจะ
นี่นะคะ
มาดูนะคะมาดูความสวยงามนะคะ
อืม นี่นะคะก็ เนาะเขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
ใส่หน้ากากเด้อ
นะคะมาทำอะไรนะคะ ที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ
อืมอืม
นี่นะคะ ก็มีผู้สื่อข่าวมานะคะ ช่องใหญ่นะคะเนาะมาถ่ายที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ
ก็มาทำข่าวตายินนั่นแหละเขาก็เลยมีโอกาสได้มา
อืม คงจะแวะมาเที่ยวนะคะเนาะ
เที่ยว มานะคะเลยมานะคะ ดูองค์ปู่นะคะว่าสวยงามเหมือนเดิม
คุณแม่อาบน้ำคุณพูดถึง
สมอนมาเลย
อย่าไปใกล้เขามากอย่าไปใกล้เขามาก อยู่ห่างๆเขา นี่นี่ทางนี้ด้วยนะคะนี่นี่ยืนยืนแอบด้านนี้ก็มีนะคะ แอบด้านนี้ก็มีนี่นะคะแอบด้านนี้มีอยู่นะคะ นี่นะคะเนาะ <laughs> เขาซูมกล้องหาตื่น
ถึงกล้องมาหายายสมอน
สมอนแกอยากออกกล้อง แกยิ่งอยากออกกล้องอยู่แก
<laughs> ยายสมอน
<laughs> ยายสมอน
โพสใส่
<laughs> ยายสมอน action อย่างเดียวเลย
ตามเลยแก
ยายสมอนถ่ายแฟชั่นเลยยายสมอน นี่นะคะ เดินไปแล้วนะคะ
ใช่ที่ลุงลุงกับลุงไหมใช่คนที่มีเรื่องกับลุงไหม
อืม
ไม่รู้ใช่นะใช่คนที่มีเรื่องกับลุงไหม
ไม่รู้
นะ
คนนี้ไหม
ไม่ใช่
คนนี้ไหมที่มีเรื่องกับลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นักข่าวรอไหมคะเนี่ยค่ะดูสิรอไหมเอ้า
มีสองท่านนะคะ
เอ้า
นักข่าวมาสองท่าน
นี่นะคะก็
ท่านหนึ่งอยู่ที่นี่นะคะ
นักข่าวรอไหมเอามามาสองท่านนะคะกำลังยืนถ่ายอยู่นะคะโอ้ยโทรศัพท์กันเลย อืม
ถ่ายพี่หมอนพี่หมอนก็แอปใส่เลยแล้ว
ถ่าย ถ่ายเจ๊หมอนเนี่ยเจ๊หมอน action ใส่เลย
action แฟชั่นใส่เลย
เจ๊หมอนโพสท่าใส่เลย
รอจนหมาเห่า เขาก็คงอยากค้ำแหละ เขาส่งเราเราส่งเขา นะคะก็นะคะก็กำลังจะขึ้นรถไปนะคะเนาะ นะ นี่นะคะก็ขึ้นรถแล้วนะคะ
เป็นบรรยากาศเก็บภาพเนาะ นักข่าวมาเก็บภาพองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ
เป็นการเก็บภาพเป็นการเก็บภาพ
เก็บภาพช่วงหางช่วงกลางและช่วงศีรษะช่วงเศียรนะคะ
ค่ะรถ มานะคะ
ก็เลยไม่เห็นนะคะเขาก็จะกลับ
แล้วนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเขาก็มาบังไว้นะคะเขาก็เดินไปฝั่งนี้เลยนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้ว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 
แม่ก็โบกมือใส่เขาได้เมื่อกี้น่ะแม่รู้ตัวไหม ไม้โบกมือทักทายให้เราด้วยนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่เห็นใครโบกมือให้ไม่ได้นะ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะก็มีหน้าที่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ
ท้องฟ้าสีทองสวยจังเลย จบที่ท้องฟ้าบ้านลุงนะคะ สีทองสวยมากเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับที
โอ้ถ้าไม่มีนักข่าวเราจะไม่เห็นท้องฟ้าสี ทองเลยวันนี้
ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะเราไม่ได้โฟ